สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องดนตรีกับโอกาสสำคัญในโรงเรียนกันนะครับ ในงานโรงเรียนส่วนใหญ่จะมีการนำดนตรีเข้ามาใช้ในการเล่นในงานเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับงานและผู้ร่วมงาน งานของโรงเรียนที่ใช้ดนตรีมาประกอบการแสดงมีดังนี้นะครับผม เช่น งานวันเด็กเป็นงานที่มีกิจกรรมที่ต้องใช้ดนตรีประกอบเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน และสร้างบรรยากาศภายในงานให้มีความสุขสนุกสนาน เช่น การประกวดเต้น การประกวดร้องเพลงของเด็กๆนะครับ สอง งานกีฬาสี ในงานกีฬาสีมีการใช้ดนตรีประกอบการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานเป็นพิธีการและยังสร้างความตื่นเต้นให้กับนักเรียนและผู้ร่วมงานเช่น การเดินขบวนพาเหรด การบรรเลงเพลงกาวกีฬาสี พิธีงานเปิดงานกีฬาสี หรือการร้องเพลงเชียร์นะฮะ งานประจำปีของโรงเรียน เป็นงานที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนที่อาจมีกิจกรรม และมีแสดงดนตรีการร้องเพลงการเต้นรำเพื่อสร้างความคึกครื้นเครงและความสนุกสนานเพลิดเพลินภายในงานนะครับ ทีนี้ดนตรีกับวันสำคัญของชาตินะครับ ในวันสำคัญของชาติวันต่างๆ จะมีการบรรเลงดนตรีเพื่อเริ่มพิธีการและเพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เวลาที่เป็นมงคลในงานนั้นๆ เช่น งานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีการบรรเลงดนตรีเพื่อสรรเสริญบารมี งานวันพืชมงคลจะมีการบรรเลงดนตรีไทยประกอบพิธีต่างๆ ในงานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ โอเคครับ แล้ววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ